สวัสดีครับ ผมแดนครับ หัวหน้าทีมขายอยู่มิตซูเบสออโต้ธัญบุรีคลอง2นะครับ อยู่ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำตัวตอนเดียว 4 wheel ตัวนี้เป็นรถทดลองขับนะครับ ซึ่งเป็นรถไมล์น้อยมาก เดี๋ยวเชิญไปดูภายในกันเลยครับผม คันนี้นะครับจะเป็นกระบะตอนเดียว 4 wheel นะครับผมพวงมาลัย4ก้านนะครับ มีหน้าจอทัชสกรีน 10 นิ้วนะครับ จะมีระบบเกียร์ 4 wheel เบาะเป็นเบาะไวนิลนะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม มิตซูไทรทันตัวนี้นะครับเป็นกระบะตอนเดียวที่กว้างมากนะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าตลาดนะครับ สามารถติดคอกบรรทุกผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลได้เลยนะครับผม ครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับผมก็คือดาวน์อยู่ที่ 9,900 บาท ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ ประมาณ 14,000 ไม่เกินนี้นะครับผมสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0806065457 นะครับ ติดต่อได้เลยรถคันนี้มีอยู่คันเดียวนะครับผมเร่งๆหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ